สวัสดีครับ ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนรอคอยและรอคอยมานานด้วย รอคอยมาหลายปีกว่ามันจะกลับมาอีกที มันคือ KHS F ยี่สิบ เจ เจ ไปดูกันดีกว่าครับไป จะบอกว่า KHS นะครับผม คือมันหายไปจากตลาดไทยไปผมว่าโอ้น่าจะมีสัก สาม สี่ ห้า หก ปีอะเนาะอ่าหายไปจากตลาดไทยนานมาก เหมือนกับว่าไม่มีใครแบบนำเข้ามาอย่างจริงจังตอนนี้มีแล้วนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้กลับมาขายในเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว มันคือ KHS หลายๆคนที่ชอบจักรยานพับที่ทำ touring ได้ดีเนี่ย KHS ตอบโจทย์มาก เป็นเพราะว่าหางหลังมันยาว มันใส่ตะแกรงใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ติดขาเรานะครับผมเวลาที่เราเอากระเป๋าพาดลง เรามาดูอะไหล่ตัวนี้กันดีกว่าว่าสิ่งที่เขาให้มามีอะไรบ้างและสเปคเป็นไงบ้างไป มาดูล้ออย่างแรกเลยนะครับ ตัว เอฟ ยี่สิบ เจ เจ เนี่ย เอฟ ยี่สิบ เจ เจ จะมากับอ่าล้อหน้าที่เป็น ยี่สิบ สี่ศูนย์หก อ่าตัวนี้จะกึ่งจะตัวเริ่มต้นก็ได้นะ จริงๆมันมีตัวถูกกว่านี้เนาะอ่าแต่ว่าในเมืองไทยยังไม่มีเอาตัวถูกๆพวกนั้นเข้ามานะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ สี่ศูนย์หก นะอ่ะ ยางยางตัวนี้เดี๋ยวขอเช็คสเปคก่อน มันเป็น ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า แหละ ยาง ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า นะครับผมแล้วก็ใช้ยางของ Power ทู เลยอ่า Power ทู เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำให้กับ KHS โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสเต็มหรืออะไรพวกเนี้ยจะใช้ของ Power ทู ซะเยอะนะครับผม ตัวนี้ก็มาจากเป็นของ Power ทู เหมือนกัน ก้ามเบรกใช้ของ Tektro นี่ Tektro ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมว่ามันแบบได้มาตรฐานโลกมากๆครับ ใครที่ใช้ก้ามเบรกอยู่ ถ้าเกิดไม่ใช่ Shimano ลองลองมาก็ต้องเป็นพวก Tektro เนี่ยแหละ ซึ่งผมว่าคุณภาพมันแบบเต็มเปี่ยมจริงๆนะสำหรับตัวนี้ อ่ะ มาดูที่เฟรมกันต่อดีกว่า อ่ะ อยากจะพลิกให้ดูเฟรมสักนิดนึงนี่ เฟรม KHS เอฟ ยี่สิบ เจ เจ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าใช้เฟรมท่อ Reno ห้าร้อย มาเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า เห็นไหม Reno ห้าร้อย อ่า คือใครที่รู้จัก อ่า เขาเรียกว่าท่อ chromoly เนอะที่ผมเคยอธิบายไปว่ามันก็จะมีแบบ อ่า สี่สามหนึ่งศูนย์ มีเรโน มีโคลัมบัส ตัวนี้อยู่กับเป็นท่อเรโน ท่อเรโนเนี่ย made in ไต้หวันทำในไต้หวัน ผลิตในไต้หวัน แล้วก็คุณภาพเนี่ยระดับ high-end มากๆสำหรับท่อเรโนตัวนี้ ตัวนี้รหัส ห้าร้อย ตัวนี้ขี่สนุกมากๆ ให้ตัวได้ดีทำ touring สนุกแน่นอนอะว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่อยากได้จักรยานที่แข็งกระด้างเนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆนะสำหรับตัว เอฟ ยี่สิบ เจ เจ อ่ะ ชุดขับตัวนี้นะครับ สิบแปด speed นะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิ สิบหก speed อ่าไม่ใช่ สิบแปด สิบแปด มันต้องเก้าคูณสอง อันนี้แปดคูณสอง สิบหก speed นะครับผมจานหน้ามาสองจานเรียบร้อยแล้ว ใครอยากเอาไปแต่งในอนาคตเนี่ยมันแต่งได้อยู่แล้วเนาะมันก็ใช้ชุดขับของ Shimano นะครับอ่า มีหูสับจานมาให้เรียบร้อยอ่าใช้ของชุดขับเนี่ยใช้ของ Microshift นะครับผม Microshift ตัวนี้ใช้หูสับจานอ่าใช้สับจาน Microshift ตีนผี Microshift แล้วก็ shifter ของ Microshift ด้วยอ่า หางหลังนี่มีเขียนชัดเจนเลยว่า Reno นี่เห็นไหมอ่า KHS ยู เอส เอ ใครที่ไม่รู้ KHS เนี่ยเป็นแบรนด์ ยู เอส เอ นะ Made in ไต้หวันอ่า Made in ไต้หวันแบรนด์อ่าแบรนด์ ยู เอส เอ แบรนด์อเมริกานะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยก็จะเขียนอยู่ เอฟ ยี่สิบ เจ เจ อยู่ตรงนี้ อ่ะมาให้ดูเนื้องานเฟรมตรงนี้นิดนึง KHS เนี่ยผมชอบรายละเอียดตรงนี้มากเลยอะ ตัวเฟรมเนี่ยมันจะปั๊มนูนออกมาเป็นโลโก้ KHS น่าไม่ใช่แบบว่าเอาอะไรมาแปะๆให้หนาๆนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มนูนออกมาเป็นโลโก้เลย ผมว่าเด็ดมากๆสำหรับการปั๊มนูนตัวนี้นะอ่ะ ถัดมาตัวหลักอาน หลักอานก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นี่เป็นตัว ซี เอ็น ซี ไม่เรียบร้อยแล้วน้ำหนักเบา ยี่สิบเจ็ดจุดสอง หามาทดแทนง่ายด้วยนะครับเบาะ เบาะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างกับตัวไอ เอฟ สาม ที พวกนั้นนะ ซึ่งอ่อนนั้นออกแนวซิ่งหน่อย ตัวนี้นิ่ม นิ่มมากแล้วก็ใหญ่มากๆ ปั่นสบายแน่นอนสำหรับตัวนี้แล้วเป็นเบาะเจลอ่ะ กดรู้เลยว่าเป็นเบาะเจลแน่นอน นิ่มนิ่มมากๆนะครับผมปลอกแฮนด์มีที่พักมือให้เรียบร้อย มือเบรกใช้ของ Power ทู นะครับผม มือเบรกใช้ของ Power ทู แล้วก็ shifter ใช้ของ Micro Shift นะอ่ะ stem ก็ของ Power ทู การดูสิ คือทรง ผมว่า KHS เนี่ยทรงของจักรยานเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับผมมันเป็นเอกลักษณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกี่ปีกี่ปีที่ KHS ทำมา มันก็เป็นทรงนี้เนี่ยแหละ <laughs> ไม่ได้คือจะบอกว่าการพัฒนาเขามีนะอ่ะแต่อะไรที่มันดีอยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องปรับป่ะ <laughs> เหมือนพวกยาดมที่เราใช้กันน่ะทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปรับแบรนด์นะ ตัวนี้ผมว่ามันดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลย เอามาให้เราขายกันเถอะนะ อ่ะมาดูวิธีการพับคันนี้กันดีกว่า ว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม คันนี้เนี่ยอ่ะอย่างแรกขาตั้งขึ้นนะขาจานด้านซ้ายปรับไปด้านหน้า ทุกคันก็จะเซตประมาณนี้หมดนะครับ อ่ะเราพับคอมันลงมา ตัว KHS เนี่ยจะมีตัวล็อกคอไว้อยู่นะ อย่างนี้นี่ปุ๊บอ่าล็อกคอไปเลยอย่างนี้นะครับอ่ะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยตัวจุดพับตรงเนี้ยมันนิ่มมือมากเป็นจุดพับสองชั้นนะ เปิด safe อ่าเขาเรียกว่ากด safety ด้านในง้างมันออกมานะครับผมแล้วก็ค่อยๆพับเข้าหากัน ชึบ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีแม่เหล็ก เขาเรียกว่า แม่เหล็กที่จะอ่าดูดติดกันมาให้นะครับผมเราก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกตัวที่มันล็อกเอาไว้เฉยๆครับผมให้มันตั้งเอาไว้ได้ลักษณะนี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะหลักอานจะเอาลงหรือไม่เอาลงก็ได้เอาลงมันก็จะ อ่าเขาเรียกว่าลงมาแล้วก็จะเรียบร้อยหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาลงก็ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้หลักอานเป็นตัวค้ำเราใช้ตัวนี้เป็นตัวค้ำไอ้มันจะมีเหมือนกับอ่าเหล็กออกมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นตัวค้ำ ถามว่ามันพับแล้วมันแคบไหมมันก็แคบพอสมควรนะ นี่ ก็แคบพอสมควรนะไม่ขี้เหร่แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าพับแล้วแคบเหมือน Dahon เท่านั้นเองไม่ได้เล็กเท่า Dahon อ่า อ่ะชอบไหมครับตัวนี้ KHS F ยี่สิบ เจ เจ นี่ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่ชอบ touring ใครที่เป็นสาย touring ใครที่แบบว่าไม่ได้อยากแบบปั่นซิ่งมากๆอ่าปั่นไปเรื่อยๆถามว่ามันทำความเร็วไหมมันทำได้นะแต่ว่าที่เขาเน้นคือการปั่นระยะไกลเพราะมันเป็นเฟรม chromoly อ่าแน่นอนตัวนี้น้ำหนักอยู่มาสักสิบสองโลนะครับ สิบสองจุดสอง โลเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าจะให้มันแบบน้ำหนักเบาๆต่ำกว่าสิบปั่นเร็วๆอ่ามันก็จะยากหน่อยนะครับผมอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สาย touring ต้องชอบแน่นอนตัวนี้หางหลังยาวทำ touring ดีปั่นสนุกแน่นอนนะครับผม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อมาได้เลยนะอ่าร้าน Bike Garden นะอ่าศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อใน ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี อ่า at sign Bike Garden บี เค เค บี เค เค ขอโทษทีครับ at sign Bike Garden บี เค เค นะครับผมอ่าแล้วก็หรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้นะครับได้ทั้งสามช่องทางนะแล้วแต่ว่าสะดวกช่องทางไหนนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ฝากตัวนี้ไปด้วยตัวนี้มีมาสองสีนะอ่ะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะเดี๋ยวผมพาไปดูสีน้ำเงินดีกว่าชึบ นี่ ชึบนี่เห็นไหมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็สวยจัดเลยนะ <laughs> อ่ะล็อตนี้มีมาแค่สองสีนะยังแค่สองสีก่อนในอนาคตคงจะมีสีมาเพิ่มนะครับผมแต่ตอนนี้มีมาอยู่สองสีก่อนนะอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทผมว่าหลายๆคนรอตัวนี้อยู่ KHS F ยี่สิบ เจ เจ น้อง เจ เจ แหละอ่ะ <laughs> วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ